เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2565 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ คุณอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ 23 ซึ่งจัดโดยคณะศิษย์หลวงพ่อถม วัดเชิงท่า ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี สำหรับกิจกรรมต่างๆ ตลอดการจัดงานประกอบด้วยพิธีบวงสรวงเทพยดา และบรรพชนผู้ปกปักรักษาเมืองลพบุรี กิจกรรมวาดภาพพระบทซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การแห่ผ้าพระบทเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพระศรีรัตนมหาธาตุจากพระนารายณ์ราชนิเวศ สู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พิธีถวายผ้าพระบทห่มพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพุทธบูชา และเวียนเทียนสมโภชพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมงานทำบุญเมืองลพบุรีในครั้งนี้ทุกกิจกรรม